สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 15 มีนาคม 2560 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้มองซื้อขายในกรอบแคบนะคะ เรามองกรอบ 1,530 1,545 จุดนะคะ ประเด็นเด่นจากภายนอกเนี่ย เรื่องของราคาน้ำมันดิบยังคงปรับตัวลงต่อนะคะ เวสต์เท็กซัสลบลงไป 1.4% นะคะ โอเปกรายงานตัวสต็อกน้ำมันดิบในตลาดโลกที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ซาอุมีการปรับเพิ่มปริมาณการผลิตน้ำมันนะคะ ตรงนั้นน่าจะสร้างความกังวลให้กับ ความกังวลใจเดิมที่มีอยู่แล้วต่อภาวะอุปทานของสหรัฐนะคะ ที่จะฉุดรั้งความพยายามของโอเปกในการจำกัด การผลิตน้ำมันนะคะ เพื่อบรรเทาภาวะน้ำมัน ล้นตลาดนะคะ ในขณะที่ ก็น่าระวังเรื่อง สมาชิกของกลุ่มที่ตกลงทำข้อตกลงไปช่วงก่อนหน้านี้ถ้าเริ่มไม่ปฏิบัติตามเนี่ยก็อาจจะทำให้ความพยายามเนี่ยล้มเหลว แล้วก็ราคาน้ำมันดิบอาจจะปรับฐานลงมาอีกได้นะคะ ซึ่งกลุ่มพลังงานเป็นกลุ่มหนึ่งที่ถือว่าเป็นกลุ่มหลักในการ ประคองตลาดในช่วงอ่อนตัวของเรานะคะ ในรอบของการปรับฐานที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพลิกกลับมาอยู่ในแดนลบเนี่ยหรือว่าดิ่งลงต่อเนื่องเนี่ยกลุ่มพลังงานจะกลายมาเป็นตัวฉุดตัวดัชนีได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ประเด็นที่2เรื่องของการจับตาการประชุมเฟดนะคะ ในวันนี้ก็คิดว่าทุกคนคาดการณ์กันไปอยู่แล้วว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ แต่น่าจับตาดูว่าในสุดท้ายแล้วปีนี้จะขึ้นสักกี่ครั้งนะคะ ตรงนั้นน่าจะเป็นประเด็นที่น่ามีความสนใจต่อ แล้วก็น่าจะ มีผลกระทบต่อความผันผวนในตลาด ค่าเงินนะคะ จากแนวโน้มการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะมีผลกระทบต่อการจำกัดการไหลเข้ามาของฟันโฟลในภูมิภาคนะคะ รวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะยังคิดว่าเซ็ตเนี่ยคงไปไหนไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะคะ volume น่าจะเบาบางจากความไม่แน่นอนของปัจจัยภายนอกนะคะ การเก็งกำไรพอร์ตระยะสั้นคงไว้ที่ 30% นะคะ ยังคงให้ถือ BA Global และ Short Sell LPN พร้อมกับตั้งซื้อ MTLS กับ BCH ในวันนี้หลังจากราคาฟื้นตัวขึ้นมาจากการดิ่งลงหนักในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ MTLS ให้เข้าซื้อ 29.25 รอ Take Profit 31 BCH 12.50 รอ Take Profit 13.20 นะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance EE นะคะ ตัวที่มีโอกาสติด RCI ส่วนหุ้นติดชาร์ตวันนี้เสนอหุ้นเพิ่ม 2 ตัวนะคะ ตัวแรก Com7 นะคะ เข้าซื้อ 10.20 บาท รอ Take Profit 11 บาท ตัดขาดทุน 9.90 บาทนะคะ มองในเชิงพื้นฐานจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงมามากนะคะ ได้สวนทางกับแนวโน้มของกำไรที่ยังเติบโตได้ดีในปี 60 นะคะ ที่ระดับ 32% year on year นะคะ อีกทั้งการเติบโตจากยอดขายของธุรกิจเดิม แล้วก็การรับรู้ส่วนแบ่งรายได้จากซิมของ True ได้เต็มปีในปีนี้นะคะ น่าจะสนับสนุนเรื่องของผลประกอบการนะคะ MTLS นะคะ น้ำหนักการลงทุน 2 ดาวเข้าซื้อที่ 29.50 บาท รอ Take Profit 31.50 บาท ตัดขาดทุน 28 บาทนะคะ การเติบโตน่าจะยังคงโดดเด่นต่อเนื่องในปี 60 นะคะ NPL ยังคงต่ำมากนะคะ ในขณะที่ มีการสำรองสูงมาก ส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยก็จะยังคงเพิ่มขึ้นได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้น แนะนำเข้ามาเก็งกำไร 2 ตัว Com7 กับ MTLS นะคะ ส่วน KCAR นะคะ แล้วก็ TTA รวมถึง Short Sell อมตะถือต่อนะคะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ